ผู้มีเกียรติครับ ในนามของสายการบินแอร์เอเชียเราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการของเราในเที่ยวบินนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความประทับใจและกลับมาใช้บริการกับเราอีกในเที่ยวบินต่อไป ขอบคุณครับ
Ladies and gentlemen, on behalf of AirAsia, we would like to thank you very much for flying with us. We hope that you had a pleasant flight and will fly with us again.
นี่ก็ อยู่บนท้องฟ้า นะคะเพื่อนๆ
Thank you.
บินจากดอนเมืองไปบุรีรัมย์เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็อยู่บนท้องฟ้าเครื่องใกล้สิลงแล้วนะคะเนาะพี่น้อง รอเบิ่งค่ะตอนลงนะคะว่ามันสิสวยส่ำใด อากาศก็ร้อนจ้ะพี่น้องนะคะเนาะจากท้องฟ้าสูงๆเนาะพี่น้อง เขาก็สิค่อยหย่อนลงหย่อนลงไปเห็นจนเนาะจ้ะเนาะเห็นบ้านเรือนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเครื่องบินก็กำลังเตรียมตัวที่จะแบบผ่อนลงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจากอันนี้ก็ครึ่งทางแล้วเนาะค่ะเนาะสิถึงสนามบินบุรีรัมย์แล้วเด้อจ้ะเด้อรอเบิ่งกันค่ะว่าสนามบินบุรีรัมย์เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เขากำลังสิเฮ็ดแบบใหญ่เนาะค่ะเนาะเขาจะบินแบบนานาชาติเนาะพี่น้องเนาะอ๋อของบุรีรัมย์เด้อจ้ะเด้อเขาจะเปิดแบบนานาชาตินะคะแบบอาจจะบินจากยุโรปไปถึงบุรีรัมย์เลยก็ได้เนาะค่ะเนาะเขากำลังขยายออกอยู่เนาะจ้ะเนาะเส้นทางเราอาจจะบินจากยุโรปไปจากอังกฤษไปลงบุรี รัมย์เลยก็เป็นไปได้เนาะค่ะเพราะว่าสนามบินเขาขยายออกตอนนี้เขากำลังสร้างใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง อาคารที่รองรับผู้โดยสาร ปกติแล้วมันก็บ่ใหญ่แต่
The breeze,
ตอน นี้
the breeze.
มันใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง
People do it. You see the water,
มันก็จะสวยเนาะพี่น้องเนาะ
water.
เบิ่งตะเว็นค่ะโอ้
Fish pond น่ะ they look like
งามพี่น้อง เร็วค่ะพี่น้องเร็วค่ะใช้เวลา 45 นาทีค่ะบินสวยค่ะ
look like people they do fish.
แต่ค่าเครื่องคันรวมกระเป๋าแหน่ก็สิอยากแพงแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพราะฉะนั้นก็ รอเบิ่งตอนลงเนาะค่ะเห็นบ่นี่เครื่องก็สิค่อยๆลงเราก็สิมองเห็นน้ำเห็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ เอาภาพสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยล่ะค่ะสวยค่ะแบบ งามนะคะเนาะพี่น้องบนท้องฟ้าเนาะค่ะเนาะ งามคนละแบบ สภาพอากาศสุดยอดสวยค่ะ คันเฮาบินแบบที่บ่มีกระเป๋าดาวมันก็สิถูกกว่ากันเนาะค่ะเนาะสำหรับตั๋วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ สำหรับไฟลต์บินเที่ยวนี้เป็นของแอร์เอเชียนะคะเพื่อนๆฝรั่งก็หลายค่ะฝรั่งค่ะ พยายามถ่ายให้เห็นสวยๆเนาะพี่น้องเนาะเอามารอชมกันค่ะตอนลงเด้อจ้ะเด้อ บุรีรัมย์ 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 ตอนนี้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่จ้ะเพื่อนๆก็จะลงแล้วค่ะ ก็สิถิ่มตัวลงเนาะค่ะก็เราก็สิมองเห็นพื้นดินพื้นหญ้าเนาะพี่น้อง จะลงบุรีรัมย์เด้อจ้ะเด้อดอนเมืองบุรีรัมย์ สวยๆนะคะเนาะบรรยากาศเห็นบ่คะเขาก็สิลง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 เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิถ่ายจนเห็นจนแล่นอยู่บน นี่เลยเด้อจ้ะเด้อนี่ค่อยๆลงจะเห็นป่าเก็บเห็ดบ่พี่น้อง เนาะจ้ะเนาะ โคกเก็บเห็ดค่ะ <laughs> สวยๆเนาะค่ะเนาะ จากสูงๆลงมาได้เอ๊ะก็ยังว่า สวยบรรยากาศบนท้องฟ้า บนเครื่องเนาะจ้ะเนาะ แอร์เอเชียเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อนาคตก็คิดว่า จะบินจากอังกฤษไปลงบุรีรัมย์เลยนะคะเป็นนานาชาตินะคะเหมือนดอนเมืองนะคะเพื่อนๆคิดไว้เนาะค่ะเนาะ ถิ่มโตลงเรื่อยๆนะคะนะ พี่น้องก็สิเห็นภาพบรรยากาศ รถแล่นนำถนนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะสวยงามค่ะพี่น้องเก็บมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดอยากเดินทางเด้อค่ะเด้อเนี่ย แอร์เอเชียนะคะเนาะ โหลดกระเป๋าได้30กิโลนะคะนกแอร์ได้20 22สวยค่ะคอยลงค่ะก็สิเห็นดินแดงนะคะเนาะ สนามบินบุรีรัมย์บุรีรัมย์ Airport next Fly from ดอนเมือง to บุรีรัมย์ Airport everybody beautiful สวยมากจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะก็สิค่อยลงค่อยลงเห็นแต่ยอดไม้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้ะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย แดงๆนี่ก็คือ ฮอดสนามบินแล้วเด้อจ้ะหม้องเก็บเห็ดสมัยนั้นเก็บนั่นค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะเนี่ยลงแล้วเด้พี่น้อง ลงแล้วมันก็สิดังตึกๆๆๆพอล้อมัน ถึงถนน เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิกางปีกเนาะจ้ะเนาะคันล้อมันถึงถนน แตะถนนมื้อใดปีกมันก็จะกางเพราะว่ามันจะโต้ลมเนาะค่ะมันจะใช้เบรกปีกมันจะกางเนาะค่ะเนาะ ปีกของเครื่องบินเนี่ยจะกางเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่าเครื่องใดปีกบ่กางนี่อันตรายเด้พี่น้องสิบอกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ถือว่าปีกกางนี่ก็คือว่ามันเหยียบมันเบรกเนาะค่ะมันต้านลมเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็มาลู่แล่นเขาบักยาวหนึ่งเด้พี่น้อง
ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำทุกท่านเดินทางมาถึงท่าอากาศยานบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราเฮ็ด ไปอวยกลับมาอีกเด้พี่น้องนั่นล่ะจ้ะ ยาวค่ะใหญ่ค่ะสนามบินบุรีรัมย์เนื้อที่หลายค่ะ
เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งประจำที่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะและตรวจนับสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องบินค่ะ
เป็นป่าแบบ ป่าโคกเก็บเห็ด ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเขาก็สิคอยเบรกจนกระทั่งสุดพู้นล่ะค่ะเขากำลังสร้างอาคารอยู่เนาะค่ะเนาะ
ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันเมธาวัฒน์ นักบินผู้ช่วยพงศกรและลูกเรือทุกคน
รับผู้โดยสารเนาะค่ะพี่น้อง
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้
ก็จะมีบินเช้าบินบ่ายแล้วก็บินตอนแลงเนาะพี่น้องเนาะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านอีกในเที่ยวบินถัดไปค่ะแอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจทุกเที่ยวบิน
ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะเขาก็สิไปเขาก็สิเลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ Building of
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เลี้ยวเขาก็สิมา
Dear guests, we have just landed at Buriram Airport.
เห็นบ่จ้ะเขาสร้างออกไปเป็น
For your safety, please remain seated.
สนามบินเขาสร้างออกไป เขาก็เลี้ยวกลับ
Do be careful when opening the overhead compartment
คืนค่ะหม้อง มาเบรกกับหม้อง
and please ensure you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft.
รองรับผู้โดยสารก็อยู่ไกลกัน เติบนะพี่น้อง 2-3 กิโลพู้นเด้พี่ น้องพู้น
It was a pleasure having you on board and look forward to serving you again soon.
นะคะ ตึกสี ขาวๆพู้นเลี้ยวกลับคืนเด้บัดทีนี้
On behalf of AirAsia, Captain and the rest of the crew members,
เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ก็
we would like to say thank you for flying with us.
ถ่าย มาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะเด้อโอเคเนาะค่ะ
AirAsia every flight is served with care.
เนาะเบิ่ง
Have a pleasant day.
จ้ะเบิ่งไปจ้ะพี่น้อง